หันหน้ามา
สวยอ่ะ
หันหน้ามา หันหน้ามาก่อน น้องทำไมอ่ะ ทำอะไรอยู่
เล่นน้ำ
เล่นน้ำถ่ายรูปเหรอ น้องมีอะไรแมคโครไหม เอาแมคโครมาโชว์หน่อย
ไปที่ไหนเนี่ย
แมคโครสีอะไรอ่ะ
สีส้ม
โอ้สวยไหม น้องชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวถามก่อนน้องชื่ออะไร
สีส้ม
พิซซ่า อยู่บ้านอะไรอ่ะ
จะ กับพ่อน่ะ
อยู่บ้านกับพ่อ กินข้าวยังวันเนี้ย กินข้าวยัง กินกับอะไร
นี่
หรอ อะไรกัดท้องน่ะ คันไหม โอ้มดกัดแน่เลยมึงอะ ปะปะขึ้นไปทายาปะ ไม่เล่นแล้วปะ
เย็นอ่ะ
อ๋อ กางเกงสวยเนาะเอามาจากไหนเนี่ย เกงใครซื้อให้อะ ทำไมอ่ะ ถ่ายน้องอ่ะ
ฮะ
ถ่ายน้อง
ฮะทำไมอ่ะ
ถ่ายรูปน้องไว้ เออ น้ำตรงนี้ปะ ไม่อาบ ไม่จะไปอาบ
ห่วย มาเลยครับ